สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ สวัสดีทักทายยามเย็นนะครับวันนี้ ผมก็มาอยู่ที่วัดพวงนิมิตตำบลเขาสามสิบอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับ ได้ทราบข่าวเนาะจาก ลูกศิษย์ลูกหาเจ้าหน้าที่ที่อยู่ทางวัดนะครับว่ากำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ ไว้เตรียมงานนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะเป็นงานพิธีไหว้ครูนะครับครอบครู งานประจำปีของพระเดชพระคุณท่าน ที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับได้จัดขึ้นนะครับ เป็นงานอาจริยบูชานะครับเป็นงานไหว้ครูครอบครูของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฉลิมพระปัญโญนะครับ หรือทางพระครูวินิตปัญญาคุณนะครับ ก็ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ เอาออกมาจากโรงเรือนนะครับให้มาอยู่ด้านนอกก่อนเนาะนะครับ เพื่อที่จะได้ จัดเตรียมสถานที่ด้านในนะครับไว้รองรับคาดว่าน่าจะมี พี่น้องของเราเนาะนะครับมากันมากหน้าหลายตานะครับก็ได้เคลียร์สถานที่ไว้รองรับเนาะก็จะได้มา ชื่นชมนะครับมาดู ความสดใสน่ารักนะครับมาให้อาหารช้างนะครับมาเยี่ยมชม ช้างพลายมอสของเรานะครับ ที่มาอยู่ใต้ร่มบารมีนะครับได้การ สงเคราะห์อนุเคราะห์ให้มาอยู่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิตนะครับขอทักทายก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพลายมอสสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นๆด้วยเจ้า สวัสดีครับ เดี๋ยวตั้งให้ อาจารย์สั่ง <laughs> สวัสดีครับไม่ฟังกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่หือไม่อือเลยวันนี้อ่ะ เดี๋ยวมาดู สถานที่เนาะนะครับก็ เคลียร์พื้นที่เนาะนะครับความสะอาด จัดแจงนะครับไว้ จัดการจัดงานนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการอุจจาตานะครับสำหรับ ท่านผู้มาเยือนเนาะนะครับก็ได้จัดเตรียม อาหารหวานคาวนะครับไม่ว่าจะเป็น ต้นกล้วยต้นอ้อยนะฮะแตงโมแตงกวานะครับหรือว่า ท่านใดมีอะไรผลหมากรากไม้อะไรก็ นำมาบริจาคมาป้อนอาหารนะครับให้กับพลายมอสได้เนาะนะครับ อ่า นี่ฮะนี่เป็นแตงกวา ได้มาแล้วก็ต้องเอามาล้างน้ำก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าที่ท่านพ่อปลูกมานั้น ใช้ ยาและสารเคมีประเภทใดไปบ้างเนาะนะครับก็ เพื่อ ความปลอดภัยของพ่อพลายมอสนะนะครับที่จะ ได้กินได้รับประทานนะครับ อันนี้ครับก็ จัดเตรียมไว้ต้อนรับนะฮะ อย่างที่ผม ได้พูดเมื่อคลิปผ่านๆมาเนาะนะครับว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านเนาะนะครับ จะหย่อนลงที่ตู้บริจาคนี้นะครับจะไม่มีให้กับมือเจ้าหน้าที่ไม่มีให้ช้างไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับก็จะ บริหารจัดการโดย เจ้าหน้าที่พระเณรนะครับ ไวยาวัจกรทางวัดนี่แหละนะครับก็จะเป็น ผู้จัดการนะฮะ พูดถึงเนาะนะครับถ้ามาถึงแล้วนะครับไม่ใช่ทะเลอะทะล่าเดินเข้ามานะครับ เข้าโปรดทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีช่องทางทางเข้าเนาะก็ก็จะเข้ามาทางนี้เนาะอาจารย์
ครับผม
อ่าก็จะเข้ามาทางนี้อ่าเข้าสู่บริเวณด้านในจุดชมช้างนะฮะ ก็จะเข้าไปในซองนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะเข้า
อ่าหรือหรือเราจะอยู่ด้านด้านนอกนี้ก็ได้
ด้านนอกก็ได้ครับช้างจะอยู่ข้างนอก
อืม อ่า
แล้วเราจะแยก
อ่าพ่อพลายมอสก็จะอยู่ข้างนอกโน้นแล้วก็ให้อาหารก็ยื่นให้ป้อน อ่าไม่ใช่กระโดดข้ามรั้วเข้าไปนะ
ไม่
ไม่นะอ่า อันนี้ครับก็ก็จะเข้ามาประมาณนี้นี่ ก็เข้าไปอยู่ในมณฑลพิธี อ่า ไอ้ตรงนี้เขาเขาเรียกพะเนียดไหมเนี่ย
ข้างนอกครับด้านนอกเป็น
นั่นนะเขาเขาเรียกพะเนียดเหรอ ถ้าอยู่ข้างนอกมองมาเขาเรียกพะเนียด ถ้าอยู่ข้างในเราเรียกอะไรครับเนี่ย
ข้างในก็เป็น
โรงช้าง
ที่ทำเกี่ยวกับพวกเหล็กหรือว่า จัดไว้ประจำ
อืม อืมอืม อ่า นี่แหละนะครับ อันนี้ก็ อ่าเรียกว่าเป็นบ้านเนาะเป็นเป็นบ้านช้างนะครับ
เวลา เขาหงุดหงิดเราก็เอาออกเอาออกไปในบ้าน
อืม ก็ ก็มีเดินยืนเดินนั่งนอนกิน เบื่อเบื่อก็พาเดิน ชมนกชมไม้ไป
ยืดเส้นยืดสาย
อืม ยังไม่ได้พาออกเดินไปสู่
ออกแล้วครับออกหลายเที่ยว
ออกสู่ชุมชนเมือง
ใช่ครับออก
หรือเดินเข้าป่า
เดินนั่นนี่ครับถนน
อ๋อเดินถนนนอกรอบวัดเนาะ ให้พี่น้องได้ชื่นชม อืม ก็แสดงว่าเขาเริ่มปรับตัว คุ้นเคยกับสภาพที่นี่แล้วเนาะ
ใช่ ก็ขออยู่ในป่า
อืม ได้ยินเสียงนกเสียงไม้เสียง
เสียงรถเสียงอะไร
เสียงรถต่างๆคน
แต่รถยังไม่ชิน
รถยังไม่ชินแต่คนนี่เริ่มชินละ
ครับ
เพราะอยู่ดูแล
ครับผม
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับต้องนอนเฝ้า
อ่า
เป็นความเคยชินและใกล้ชิดกับเขา
อืม
เราก็จะทำให้เขากลับมานิสัยเหมือนเดิม
อืม คือเขาถูกปล่อยปละละเลย
ใช่ครับ
มานาน ไม่ได้คลุกคลีกับผู้คนมานานหลายปี
ครับหกเจ็ดปีคลุกคลีกับคนแต่ไม่ได้มานอนเฝ้านอนดูดูแลอย่างนี้
ทีเนี้ย อืม อืม ไม่ได้ใกล้ชิดคือ คนเลี้ยงดูแลมาก็คือถึงเวลาให้อาหารก็ให้
ใช่
อ่า พาไปอาบน้ำก็พาไป ไม่ไม่มีไปลงเล่นน้ำ อืม เดี๋ยวนี้ก็ โยนสายยางให้เลย เล่นเองอาบเอง มีอ่างอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับด้านหลัง
อ๋อวันนั้นที่มาถ่ายอะเนาะ
หลังหิน
เอา
หลังก้อน
อ๋อ ขออนุญาตข้ามเข้าไปดูได้ไหมครับ อ่างน้ำช้างเนี่ย
เดี๋ยวเขาเล่นเอง
อ่างกุชชี่
ดัก
อ๋อโน่น
มอง
เขาจะลงไปอาบเลยเหรอ
ถ้าเขาเดี๋ยวเขาตักอาบเอง
อ๋อนึกว่าเขาลงไปแช่
นะ
พัง อ๋อเขาจะเล่นเอามาพ่นมาอาบอะไรอย่างนี้เขาอืม
เขาเล่นก่อน ใช่เขาจะเล่นน้ำก่อนให้ให้ดินมันแฉะแล้วเขาก็จะเล่นโคลนตามหลัง
อ๋อเล่นเหมือนเล่นสงกรานต์อ่ะเนาะ เล่นน้ำอาบน้ำพ่นใส่ดินแล้วก็เอาโคลนมาสปาตัวเอง อ่าก็นี่แหละครับก็ มา อัปเดตเนาะนะครับภาพบรรยากาศยามเย็นนะครับ สำหรับวัดพวงนิมิตเนาะนะครับย้ำอีกทีก็จะมีงาน พิธีไหว้ครูครอบครูของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฉลิมพระปัญโญนะครับหรือพระครูวินิตปัญญาคุณ เจ้าวัดวัดพวงนิมิตตำบลเขาสามสิบอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้นะครับ สองห้าหกเจ็ดก็เรียนเชิญ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านเนาะนะครับมาร่วมงานร่วมพิธีกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้วนะสวัสดีครับ ไปหมด bye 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 อ่ะ ไม่ bye เลย